มาต่อกันที่ข้อ 7 นะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับพวกความน่าจะเป็นนะครับ
ตกลงไหมจ๊ะ
ชัดๆเลยเขาบอกว่าถ้าต้องสร้างจำนวน นะครับ โดย มี 4 หลักนะครับ เขาต้องการ 4 หลักที่มีค่ามากกว่า 2,000 นะครับ โดยสร้างจากเลข 1 2 3 4 จะสร้างได้กี่วิธี นะเมื่อเลขแต่ละหลักห้ามใช้ซ้ำกัน นะครับ นี่ผมขอใช้กระดาษแผ่นนี้ 2 ข้อนะครับ คือข้อ 1 คือข้อ 7 นะครับ ข้อ 7 อยู่ตรงนี้ เพราะมันใช้เนื้อที่ไม่เยอะ นะเผลอๆอาจจะต้องใช้ 3 ข้อในหน้านี้ครับเดี๋ยวลองดู เขาบอกว่าเขาต้องการ 4 หลัก ดังนั้นงานของเราก็เลยมี 4 ขั้นตอน นะครับ 4 ขั้นตอน โดยเลข 4 หลักที่สร้างจะต้องเป็นเลขที่สร้างจากเลข 1 2 3 4 โอเคไหมครับ สร้างจากเลข 1 2 3 4 และห้ามซ้ำนะครับ โจทย์บอกว่าห้ามซ้ำ คำว่าห้ามซ้ำคือถ้า 1 ใช้ในหลักใดหลักหนึ่งไปแล้ว หรือ 2 ใช้หรือเนี่ยตัวใดตัวหนึ่งใช้ไปเรียบร้อยแล้วทีหนึ่งเนี่ยห้ามไปใช้กับอีกหลักหนึ่งเด็ดขาด นะ เหมือนถ้าสมมุติผมยกตัวอย่างเช่น สมมุติผมบอกว่าผมจะสร้างเลข 4 หลักอ่ะผมสร้างเลยเนี่ย
อยากจะมาเรียนเชิญท่านไปชมการแสดงด้วย
คือ 2,111 อย่างเงี้ย อันนี้คือถือว่าไม่ได้ เพราะว่า 1 ใช้ซ้ำใช้ไปแล้วในครั้งแรกคือหลักร้อย จะมาใช้หลัก10กับหลักหน่วยอย่างเงี้ยไม่ได้ เข้าใจไหมครับ นะโดยมีเงื่อนไขอีกนะครับ นอกจากห้ามซ้ำก็คือต้องมากกว่าอะไรครับ มากกว่า 2,000 ทีนี้การจะสร้างให้มากกว่า 2,000 ได้เนี่ยมีเงื่อนไขนิดนึงก็คือด้านหน้าห้ามเป็นเลขอะไรครับ ห้ามเป็นเลข 1 เป็นได้หมดเลยยกเว้นเลข 1 ก็คือเป็นเลข 2 เลข 3 เลข 4 ได้ เพราะนั้นก็เลยได้ 3 ทางเลือก
แต่มันเป็นความหวัง
โอเคไหมครับ
ที่อยากจะให้มีคนเข้าใจ
ทีนี้ไอ้2 3 4เนี่ยเมื่อเราได้ทำการสร้างหลักที่ 1 ไปแล้วเนี่ยแสดงว่ามันต้องมีการใช้ตัวใดตัวหนึ่งในที่ที่ผมยกตัวอย่างว่า สมมุติให้ใช้เลข 2 ไป นะ เมื่อคุณมาสร้างในหลักร้อยหรือหลักที่ ตัวถัดมานะครับ เลขที่เหลือสร้างก็จะเหลือแค่ 3 กับ 4 รวมไปถึง 1 ด้วย เพราะ 1 เมื่อกี้ยังไม่ได้ใช้ ดังนั้นในขั้นที่ 2 ในการสร้างเลขหลักที่ 2 ก็จะเลือกได้อีก 3 ทาง เมื่อคุณสร้างหลักนี้ไปแล้วไอ้3ตัวนี้แสดงว่าต้องมีตัวใดตัวหนึ่งใช้ไปแล้ว อย่างเช่นผมยกตัวอย่างว่าใช้ 4 ไป เมื่อคุณมาสร้างในหลักถัดมามันก็จะเหลือแค่ 3 กับ 1 ซึ่งเลือกได้ 2 ทาง
ก่อตั้ง
สมมุติเลือก 3 นะ หลักสุดท้ายก็จะเหลือแค่ทางเลือกเดียวก็คือ
ดิฉัน
ทางเลือกเดียวก็คือเลข 1 นะครับ
เธอคงทำไม่
1 ตัวนี้ไม่ใช่ 1 นี่นะ คนละ 1 กันนะ 1 ตัวนี้ที่ลงไปเนี่ยมันหมายถึงทางเลือกครับ ทางเลือก เข้าใจไหมครับ ก็คูณกันออกมาก็ได้คำตอบคือ 10 เท่าไหร่ครับ 18 นะ